สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้นะครับผมมาพบมาเจอกันอีกแล้วนะครับ กับช่อง อ้ายแมน นะครับผม อ้ายแมน V2 Channel นะครับ วันนี้
ส่องไฟกับส่องไฟนะ
วันนี้นะครับ มีแฟนคลับขอมานะครับผมว่าจะเข้าไปทำการดูดคลิปแบบไหนนะครับผมดูดคลิปอย่างไรนะครับ คลิปในเพจใน Facebook นะครับผม ในที่ต่างๆนะครับ ดูดได้หมดนะเนาะแต่ว่าการดูดคลิปนั้นนะครับผม มันจะไม่ดีต่อช่องนะครับผมใครที่คิดจะดูดคลิปของเพื่อนแล้วเอาไปลงในช่องเรานี่ก็จะไม่ดีนะครับผม มันจะคือ แต่ถ้าเราดูดแล้วก็เอามาเก็บไว้ดูหรือว่าอะไรนี่ก็ทำได้นะครับ แต่อย่าไปดูดเอาไปลงนะครับผม โอเคครับ เรามาเริ่มกันเลยนะครับ วิธีการดูดคลิป ก็กดเข้าไปที่ Google Chrome นะครับผมตรงนี้เลยครับ กดเข้าไปเลยนะ เรียบร้อยครับมาถึงหน้านี้นะครับผมเราก็จิ้มค้นหานี่เลยนะครับ เราก็พิมพ์ไปเลยนะครับ www.safeform นะครับพี่น้อง SAVE นะครับผม FROM นะครับ saveform.net นะครับผม โอเคแล้วก็ค้นหาได้เลยนะครับ กดเลยตึ๊บมาถึงหน้านี้นะครับผม เราก็มาเลือกดูเลยนะครับ มันจะมีมากมายเนาะที่เราจะใช้เว็บไซต์ของ SaveFrom นี่นะครับ เป็นตัวดูดคลิปออกมานะครับผม ผมลองตัวบนก่อนนะ ลองตัวบนก่อนเลยนะครับผมปึ๊บเรียบร้อยครับนี่นะครับ ตัวบนสุดเลยเนาะมันจะสั่งให้เรานะครับผมเอาลิงก์มาวางนะครับ นี่มันจะเขียนว่าวางลิงก์วิดีโอของคุณไว้ที่นี่นะครับผม ก่อนที่เราจะมาถึงหน้านี้เราก็ต้องไปคัดลอกลิงก์มาก่อนนะครับ สมมติว่าเราอยากจะได้ เดี๋ยว ผมย้อนกลับไปที่เดิมก่อนนะ ย้อนกลับไปที่เดิมไปคัดลอกลิงก์ก่อนครับพี่น้อง เอาลิงก์ของผมนี่แหละเนาะ เอาลิงก์ของผม ปึ๊บ เราก็ไปคัดลอกที่ลิงก์ของเรามานะครับ จะได้ไม่ผิดเนาะ กดเข้าไปที่ช่องของเราเลยเนาะ เราก็ ไปกดที่ คลิปของเรานะครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับพี่น้อง
แล้วกดที่แชร์นะครับผม กดที่แชร์เนาะ
สวัสดีทุกท่านเลยนะครับวันนี้
แล้วก็มันจะมีคำว่าคัดลอกลิงก์ขึ้นมานะครับ
พาเพื่อนๆพี่ๆน้องๆมา
นี่พี่น้องคัดลอกลิงก์เราก็กดคัดลอกเลยนะครับ
ชมพริกกันครับพี่น้อง
แล้วเราก็ออกเลยครับ
ของเราปลูกไว้กินเองนะครับ นี่ครับไม่ได้ปลูกเยอะเนาะ
อันนี้คือวิธีการนะครับผม นี่คือวิธีการ คัดลอกลิงก์นะครับ เมื่อกี้นะครับผม แล้วก็กดเข้าไปที่ Google Chrome อีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็กดไปที่นะครับผม saveform www.saveform.net นะครับผม กดเข้าไป นะ อันแรกเลยนะครับ เมื่อกี้เราเอาอันแรกเลยเนาะกดเข้าไปที่อันแรกเลยครับ นี่ครับพี่น้อง มันจะมีคำว่าวาง นี่ครับ วางลิงก์วิดีโอของคุณไว้ที่นี่นะครับผม เราก็กดค้างเลยนะครับ กดค้างแล้วก็จิ้มคำว่าวางนะครับ นี่ ลิงก์ที่เราคัดลอกมาเมื่อกี้ก็มาแล้วนะครับผม แล้วเครื่องก็จะประมวลผลก่อนนะครับ เสร็จเรียบร้อยเราก็ดาวน์โหลดเลยครับ กดที่ดาวน์โหลดเลย นี่นะครับ กดที่ดาวน์โหลดนี่เลยตึ๊บ นี่ครับ เครื่องก็จะข้างบนนะครับผมข้างบนสุดนะครับ ว่าจะเห็นลูกศรวิ่งลงมานะครับ อันนี้คือ ดาวน์โหลดเรียบร้อยแล้วครับ กดถูกแล้ว ดาวน์โหลดเรียบร้อยแล้วนะครับพี่น้อง การดาวน์โหลดก็ไม่ยากเนาะเราก็กดออกเลยนะครับ กดออกมาเรื่อยๆนะครับ มันจะมีโฆษณานะ โฆษณาเราก็กดออกครับ กดออก กดออกมาเรื่อยๆนะครับ กดออกมาเรื่อยๆ แล้วก็ไปดูที่แกลเลอรี่ของเราเลยนะครับ ไปดูที่คลังภาพคลังแกลเลอรี่นะครับ ว่าที่เราดาวน์โหลดมาเมื่อกี้มาหรือยังเนาะ ปึ๊บ นี่ไงพี่น้อง ที่ผมดาวน์โหลดมาเมื่อกี้นะครับ พลิก
สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้อง ทุกท่านเลยนะครับ วันนี้พาเพื่อนๆพี่ๆน้องๆมา
นี่ครับพี่น้องที่เราดาวน์โหลดมาเมื่อกี้ก็มาแล้วนะครับผม
ชมพริกกันครับพี่น้อง อันนี้พริก
มาเรียบร้อยนะครับ
ของเราปลูกไว้กินเองนะครับ นี่ครับไม่ได้ปลูกเยอะเนาะ
มา
ต้นหนึ่งก็ได้หลายลูกอยู่ครับพี่น้อง
อันนี้ก็มาเรียบร้อยนะครับผมที่เรา ไปดาวน์โหลดมาเมื่อกี้เนาะไปคัดลอกลิงก์แล้วก็มาวางแล้วก็ นี่ก็คือการดูดคลิปนะครับผมดูดคลิป วิธีการดูดคลิป ที่ง่ายที่สุดนะครับผม แต่ก็ต้องบอกเพื่อนๆไว้ก่อนนะครับอย่าไปดูดเอาไปลงในช่องของตัวเองนะครับมันจะ มีผลต่อช่องนะครับผม เอามาใช้ในสิ่งที่ถูกเราก็เก็บมาไว้ดูเองหรือว่าเก็บเอามาทำคลิปต่อใหม่อะไรอย่างนี้ทำได้นะครับ แล้วก็ โอเคครับ คลิปนี้ก็ วิธีการดูดคลิปก็มีอยู่แค่นี้นะครับผม ไม่ยากนะครับ โอเคครับ ก็ขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับที่ดูมาจนถึงตอนนี้นะครับผม ขอให้ร่ำๆรวยๆนะครับผม สวัสดีครับ